ก็มาเข้ารายละเอียดกันเลยนะครับสำหรับสินเชื่อบุคคล ช้างไทยเงินกู้นะครับ เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายอีก เจ้าหนึ่งนะครับที่เรามานำเสนอนะครับ ช้างไทยเงินกู้นะครับให้บริการเงินกู้ถูกกฎหมายนะครับ เป็นสถาบันการเงินที่ได้รับใบอนุญาตฟิโกไฟแนนซ์และฟิโกพลัสจากกระทรวงการคลังนะครับ ช้างไทยเงินกู้ยึดหลักการให้บริการสินเชื่อด้วยความสุจริตนะครับไม่คดโกงเอารัดเปรียบผู้ขอกู้นะครับ สัญญาเงินกู้เป็นธรรมถูกต้องอัตราดอกเบี้ยที่เราเรียกเก็บเป็นอัตราดอกเบี้ยตามกฎหมายกำหนดนะครับ ร้อยละสามต่อเดือน หากกู้ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทร้อยละ สองจุดสามสาม ต่อเดือนนะครับหากกู้เกิน ห้าหมื่น ร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนะครับ เมื่อกู้ หนึ่งแสนบาทและเป็นเงินกู้แบบลดต้นลดดอกนะครับสำหรับ ช้างไทยเงินกู้นะครับ ขั้นตอนการพิจารณาอนุมัตินะครับและการชำระคืนค่างวดนะครับ ตัวอย่างนะครับเช่นช้างไทยเงินกู้อนุมัติให้ท่านกู้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ กำหนดระยะเวลาผ่อนชำระคืนภายในหนึ่งปี วิธีปฏิบัติจะเป็น ดังต่อไปนี้นะครับ เมื่อท่านยื่นเอกสารนะครับข้อมูลครบช้างไทยเงินกู้ใช้เวลาพิจารณา ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันและแจ้งให้ทราบจำนวนเงินที่ได้รับอนุมัติเงินกู้ พร้อมกำหนดวันจ่ายเงินหมายเหตุเอกสารในการสมัครขอสินเชื่อของท่านจะไม่สามารถรับคืนได้ และบริษัทขอสงวนสิทธิ์ทำลายเอกสารได้ทันทีนะครับหากบริษัทไม่อนุมัติสินเชื่อ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นสินเชื่ออีก ตัวเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ ช่วงนี้นะครับ ส่วนเอกสารนะครับ จดหมายแจ้งอนุมัติวงเงินกู้กำหนดวันจ่ายเงินกู้กำหนดวันที่ต้องชำระคืน ต่องวดค่างวดที่ต้องชำระพร้อมส่งสำเนาสัญญา เงินกู้ให้ผู้กู้ได้รับทราบนะครับสำหรับเอกสารการอนุมัติวงเงินกู้นะครับและก็จำนวนเงิน ที่ผ่านการอนุมัตินะครับ จะส่งเป็นสำเนาสัญญานะครับ เงินกู้โอนเงินตามจำนวนที่อนุมัตินะครับไม่หักค่าใช้จ่ายหรือ ค่าธรรมเนียมใดๆนะครับ เข้าบัญชีเงินเดือนของผู้กู้และเริ่มคิดดอกเบี้ยตั้งแต่วันที่ โอนเงินเข้าบัญชีของผู้ที่กู้ยืมเงิน ผ่านการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มคิด ตั้งแต่เงินเข้าบัญชีเลยนะครับตัวนี้สำหรับช้างไทยเงินกู้นะครับ แล้วก็ ช้างไทยเงินกู้โอนเงินเต็มจำนวนที่อนุมัตินะครับ ไม่หักค่าใช้จ่ายหรือค่าธรรมเนียมนะครับ ก็จะเป็น ไม่หักค่าดำเนินการนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือจะเข้าเต็มจำนวน ตามที่ยอดเงินอนุมัติจริงนะครับ แล้วก็ จะเริ่มคิดดอกก็ต่อเมื่อเงินเข้าบัญชีนะครับท่านผู้ชมเริ่มนับ เริ่มคิดดอกนะครับ กำหนดให้ค่างวดที่ต้องการนะครับ คืนแต่ละเดือนเป็นจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนนะครับการชำระคืนเงินกู้ช้างไทยเงินกู้จะดำเนินการหัก ค่างวดจากบัญชีเงินเดือนนะครับของท่านในวันที่เงินเดือนออกนะครับหรือวันที่ตกลงกันนะครับหรือตกลงทำสัญญากันนั่นเองนะครับ อ่า ก็คือนะครับ สมมติว่ากู้มา ห้าหมื่น ก็จะแบ่งเท่าๆกันเป็นให้จ่ายเท่าๆกันจนครบ ห้าหมื่น ทุกๆงวดนะครับคือเป็นการ หารโดยเฉลี่ยนะครับท่านผู้ชม อ่า แล้วก็ จะหักในบัญชีเงินเดือนเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับอนุมัติเงินกู้ หนึ่งหมื่น บาทกำหนดชำระคืนภายในหนึ่งปีทุกวันที่เงินออกเงินเดือนออกนะครับช้างไทยเงินกู้จะเรียกเก็บเงินจากบัญชีเงินเดือนของท่าน หนึ่งพัน บาทนะครับทุกเดือนเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเมื่อครบหนึ่งปีเท่ากับท่านได้และได้ชำระคืนเงินต้น และดอกเบี้ยคืนให้ช้างไทยเงินกู้ครบถ้วนแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทที่ชำระจึงมีที่มีทั้งส่วนชำระดอกเบี้ยและชำระเงินต้นคืนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเท่ากับเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับ คือเป็นการคืนต้นและดอกนั่นเองนะครับ ทีนี้มีมาดูการตารางการชำระคืนวงเงินกู้นะครับ ผ่อนชำระ ภายในหกเดือนนะครับจ่ายจ่ายคืนเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย จ่ายเงินเดือน หนึ่งพัน บาท อ่าแล้วก็ผ่อนชำระคืนภายในสองปีสมมติว่าหนึ่ง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทก็ต้องผ่อนที่ หนึ่งหมื่น ถ้าหกเดือนจะผ่อนที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ถ้าหนึ่งปีก็จะผ่อนที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับถ้าเป็นสองปีจะจ่ายที่เดือนละหกร้อยต่อปีนั่นเองนะครับ อ่าผ่อนชำระครบห้าเดือนกู้ต้นคืนได้นะครับ เหมือนท่านผู้ชมนะครับผ่อนครบห้าเดือนก็สามารถทำเรื่องกู้เพิ่มได้อีกนะครับ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าช้างไทยนะครับ เมื่อผ่อนครบห้าเดือนและไม่มีประวัติค้างชำระจะสามารถกู้เงินต้นที่ผ่อนมาแล้วคืนได้นะครับ กรณีอายุครบห้าปีหรือเปลี่ยนจากพนักงานรายวันเป็นรายเดือนให้แจ้งกลับมาที่บริษัทนะครับบริษัทจะพิจารณาวงกู้ให้ใหม่นะครับ อันนี้กู้ได้ทั้งรายวันรายเดือนนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสามารถแอดดีไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ที่ผมขึ้นไว้หน้าจอนะครับ เพื่อที่เข้าไปสอบถามได้นะครับติดต่อช้างไทยเงินกู้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้หรือ แอท เอ เอ เก้าเก้า ได้เลยนะครับ สำหรับ ช้างไทยเงินกู้นะครับ ทีนี้รายละเอียดนะครับ เรื่องตามข้อกฎหมายหรือ ผิดรัฐผิดนัดชำระหนี้หรือค้างชำระหนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดให้ท่านผู้ชม ได้ศึกษาข้อมูลนะครับตัวนี้ ก็จะเป็น ข้อกำหนดของสินเชื่อช้างไทยเงินกู้นะครับ สำหรับ ผู้ขอยื่นกู้ต้องอ่านเงื่อนไขนะครับ เรื่องการผิดค้างชำระหนี้ต้องระวังโทษอะไรท่านผู้ชมก็ต้อง อ่านให้ครบถ้วนนะครับสามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ ไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ แอด ดี ไลน์ เพื่อไปปรึกษาได้นะครับ เรื่องเงินกู้ ยิ่งถ้าไปตัวเองก็ติดต่อในไลน์ก่อนนะครับเพื่อจะเข้าไป ทำเรื่องวันไหนก็ศึกษาแอดไลน์ได้เลยนะครับ แอดไลน์ ไอ ดี เอ เอ เอส เอ เอ เก้าเก้า นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ